มาค่ะ ใครที่กำลังหารถตู้เย็นนะคะ ไว้ใช้งานเนาะความสูงอาจจะไม่ต้องสูงมากสักประมาณ1.60 เมตรนะคะไอมีเข้ามาแล้วค่ะ คันนี้เลย Toyota Hilux Revo ค่ะ เครื่อง 2.4 ปี 2020 นะคะ ตัว Single J Plus ได้ตัวท็อปสุดเลย คันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา 549,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ โอ้โห คือเรียกได้ว่าผ่อนสบายๆเลยนะ ได้รถไว้ใช้งานปีใหม่ๆนะคะ นะด้านหน้าของเขาจะดูแข็งแรงทนทานมันเป็นรถสำหรับวิ่งงานละกันนะคะ ก็บอกเลยว่าตัวนี้ของเขาอะตัวกันชนหน้านะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะไฟใหญ่ไฟใหม่เลยนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวแน่นอนว่าดวงใหญ่นะ การมองเห็นวิสัยทัศน์นะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวไอพาไปดูในส่วนของตู้นะคะ คันนี้นะ Revo คันนี้นะคะ ใช้ตู้ของ MPC Cool เราไปดูความเรียบร้อยภายในตู้กันบ้างดีกว่าเนาะ มาดูกัน นี่เลยด้านหลังของเขานะคะ คือเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะ ไฟนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลยอ่ะไอเปิดตู้ให้ดูก่อนดีกว่าค่ะพวกบล็อกนะ ภายนอกสีขาวเดี๋ยวดูด้านในนี่เลยตู้ของเขานะคะ ประมาณนี้นะ เปิดได้สองฝั่งความสูงของตู้ประมาณ1.60 เมตรโดยประมาณนะคะ ลูกค้าใช้ความเย็นเท่าไหร่คันนี้ได้อยู่นะ ประมาณติดลบ15ถึงลบ18โดยประมาณนะคะ เก็บความเย็นได้แบบค่อนข้างเยอะเลยนะตู้ค่อนข้างหนานะคะ อันนี้คือทนทานพร้อมใช้งานเลย หลาย ๆ คนก็อาจจะหาตู้แบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ เนื่องจากว่าความแข็งแรงความทนทานของเขาด้วยนะคะ แล้วก็การเก็บความเย็นนะอาจจะต้องไม่ดูอาจจะไม่ได้ดูตู้ที่ความสูงเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็หาตู้หนาๆแบบนี้เรามีเข้ามาแล้วนะคะ เป็นคันนี้เลยนะเดี๋ยวไอพาไปดูความเรียบร้อยด้านในดีกว่านะว่าในส่วนของห้องโดยสารเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันอ่ะและที่สำคัญขาดไม่ได้หลาย ๆ คนอยากรู้ ปิดก่อน หลาย ๆ คนอยากรู้นี่มาดูด้านข้างตรงนี้กันเลยดีกว่า นี้นะคะ ถ้าเดิมๆจากศูนย์นะเขาจะมีมาให้ประมาณ 4 เส้นนะ แต่ว่าเสริมมานะคะ คือลูกค้าเก่าเสริมมาแบบจัดเต็มเลย เราลองดูด้านล่างนะคะ เพิ่มมานะจากที่ไอ้นับนะอยู่ประมาณ 6 เส้น คันนี้ก็คือ 10 เส้นแล้วนะคะเนี่ยที่เสริมมาคือบรรทุกได้อยู่ประมาณ 2-3 ตันนะว่าได้เยอะเลยนะคันนี้คือเรียกได้ว่าทนทานแข็งแรงนะคะ ก็ใครที่หาไว้สำหรับบรรทุกนะคะ ก็คือคันนี้แหละพร้อมมากๆเลยนะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะความเรียบร้อย นะคะ Revo ปี 2020 คันนี้นะคะ ก็ได้มาเป็นตัวท็อปสุดเนาะตัว ซิงเกิล J Plus นะคะซิงเกิล J Plus ก็จุดเด่นของเขาเลยนะ ก็ถ้าเริ่มมาตั้งแต่แผงประตูเลย อันนี้ก็ประตูนะคะ ตรงกระจกนะอันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ จะมี soft touch ด้านข้างนะ ช่องใส่น้ำด้านล่างนะคะ เป็นสีดำนะ สีทั้งแผงเลยละกันเรียกว่าอย่างนี้เนาะเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่า คอนโซลด้านหน้าดีไซน์มานะคะ ก็เหมือนตัวรถกระบะเลยนะ กระบะที่มันเป็นตัว cab ตัวสี่ประตูนะคะ จะคล้ายๆกันเลยมีจอมาให้ด้วยนะคะ อันนี้จอเดิมจากศูนย์นะคะ เลือกใช้ฟังก์ชันได้เลยนะคะ ระบบเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สามารถกดได้เลยเนาะ นี่เลยนะคะ ช่องด้านล่างสุดปรับตู้ด้านหลังนะคะ ความเย็นอุณหภูมิต่างๆ ของช่องแอร์ด้านหลังนะคะ ก็คือช่องแอร์ของตู้นั่นแหละนะคะ เปิดปิดตรงนี้เลยนะคะ setting ต่างๆนะ อุณหภูมิเปิดปิดทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนมาตรงนี้จะมีที่เสียบนะ เป็น power outlet นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed 6 speed ส่วนเบาะบ้างดีกว่า ได้มาเป็นเบาะหนังเลยนะคะ คือเรียบร้อยเลยยังไม่ได้ clean ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ถือว่าเรียบร้อยระดับหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ช้ำไม่โทรมมันเป็นที่แบบ พร้อมใช้งานเลยว่าอย่างนี้นะพวงมาลัยไม่หลุดไม่ลอก ถือว่าโอเค พร้อมใช้งานนะคะ สนใจรถมือสองนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 นะคะ หรือว่าเข้ามาชมได้เลยนะคะ อาณาจักรรถมือสองของกฤษดานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ กรุงเทพมาง่ายมากๆเลยอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ สังเกตง่ายๆ อยู่ติดกับศูนย์ยางคอกพิทนะคะ เข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้เลย หรือว่าลูกค้าทิ้งรายละเอียดเบอร์โทรลูกค้าไว้ในใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีเซลล์ติดต่อกลับไปเนาะอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงของเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ส่งรถให้ถึงที่ค่ะยังไงก็นึกถึงรถมือสองนึกถึงกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย